เทสลาทำ all time high ที่ราคา หกร้อยเก้าสิบห้า ปัจจัยและเหตุผลเกิดขึ้นจากอะไร และนักลงทุนรายใหญ่คิดเห็นกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับจากเพจลองลงทุนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงหุ้น Tesla นะครับที่เพิ่งทำ all time high ไปเมื่อวันศุกร์เลยนะครับที่ราคา หกร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับว่าปัจจัยแล้วก็เหตุผลนะครับเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับจากด้านไหนบ้าง แล้วนักลงทุนรายใหญ่นะครับที่เขามองทั้งมุมบวกมุมลบนะครับอมองมองต่างกันยังไงนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันแต่ละข้อเลย และนี้นะครับผมจะเป็นกราฟ Tesla นะครับที่ผมเปิดออกมา ให้ทางผู้ชมดูก่อนนะครับว่าตัวราคา Tesla เนี่ยทำ all time high ไปแล้วครับที่ราคา หกร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ราคาเริ่มต้นของบริษัท Tesla นะครับว่า ตัวราคาเนี่ยเริ่มต้นมาที่ราคาที่ประมาณ ห้า เหรียญเอ้ยห้าดอลลาร์นะครับแล้วก็มาเบรกตัว all time high ครั้งแรกนะครับที่ราคาประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญนะครับหลังจากนั้นก็มีการขึ้น ต่อเนื่องมาในระยะยาวเลยนะครับจนถึง หกร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์เลยนะฮะซึ่งราคาที่ขึ้นมาเนี่ยก็มีการทำ ยก low ตลอดเลยนะครับตั้งแต่ break high ขึ้นมานะครับก็มีการทำยก ยกตัว low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จน break all time high ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปัจจัยอันแรกเลยนะครับที่ผมมองนะครับ ว่าทำไมหุ้นเทสลาถึงทำ all time high นะครับก็คือตัวเทสลาเนี่ยครับกำลังจะเข้าตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด December ก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับซึ่ง Elon Musk นะครับค่อนข้างมั่นใจกับตัวบริษัทของเขาเลยนะครับที่กำลังเข้าในตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นอกจากนั้นครับ พวกกองทุน Index Fund ต่างๆนะครับก็จะต้องทำการซื้อหุ้นเทสลาเข้าไปใน list ด้วยนะฮะเพราะว่าอย่างกองทุนระดับโลกนะครับก็จะมีการ fix อยู่แล้วครับว่าจะต้องลงทุนในตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตลาดนิเคอิหรือว่าตลาดอื่นๆนะครับตาม list ที่เขากำหนดไว้ Tesla ก็จะเป็นหุ้นหนึ่งในนั้นที่เขาจะต้องซื้อนะฮะอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กองทุนใหญ่ๆนะครับเข้ามาซื้อหุ้นเทสลากันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็หลังจากนี้ด้วยนะฮะ นอกจากนั้นครับ Tesla เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับที่เข้าตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับมีขนาดนะครับ Market Cap นะครับอันดับ หก เลยนะฮะของบริษัทที่อยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับแล้วก็บริษัท ใหญ่เป็นอันดับ แปด ของโลกเลยนะครับผมนอกจากนี้ฮะเราก็จะมีปัจจัยอื่นด้วยครับที่ทำให้ตัว Tesla เนี่ยพุ่งนะครับพุ่งทะยานนะครับอย่างอันนี้ฮะที่ข่าวผมที่ผมกำลังเปิดเนี่ยครับ Tesla Earning คิว สาม นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเรามาดูกันว่า Income ของเขาเนี่ยที่เขาทำได้อยู่ที่ สาม ร้อยสามสิบเอ็ด million ดอลลาร์นะครับ ถ้าเราไปดูกราฟนะครับจากตอนช่วงที่เขาเเปิดบริษัทมานะครับ ประกอบธุรกิจมาอย่างเช่นตั้งแต่ สองพันสิบหก นะครับ ก็ทำบริษัทเนี่ยติดลบมาเรื่อยๆเลยนะครับ จนมากำไรหรือว่ามี income ที่เป็นบวกเนี่ยต่อเนื่องนะครับ ห้า ปี แล้วก็ใน คิว สาม เนี่ย ใน คิว สาม นะครับก็คือสามารถ break all time high นะครับจากตัว income เก่านะครับจาก สามร้อยสิบสอง เนี่ยมาเป็น สามร้อยสามสิบเอ็ด ตรงนี้เลยทำให้นักลงทุนรายย่อยแล้วก็รายรายใหญ่เนี่ยมั่นใจในบริษัทเทสลามากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ break all time high เลย อันต่อไปครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบของ การเติบโตของบริษัทนะครับ บริษัทรถยนต์ทั่วโลกเลยนะฮะ ก็มีการเปรียบเทียบกันอย่างเช่น Toyota นะครับ Volkswagen แล้วก็ Ferrari นะครับ บี เอ็ม เนี่ย บริษัทรถยนต์รายอื่นนะครับ ถ้าเกิด รวม Market Cap กันนะครับ ตอนนี้ยังใหญ่ไม่เท่า Tesla เลย Tesla เนี่ยใหญ่กว่าบริษัทรถยนต์ทั่วโลกรวมกันอีกนะฮะ อันนี้เป็นเป็นการเปรียบเทียบว่าเอ้ยตัว Tesla เนี่ยอาจจะ over value ไปแล้วหรือเปล่า หรือว่ามีราคาที่สูงมากเกินไปแล้วหรือเปล่านะครับ อันต่อไปฮะ อันนี้เป็น Goldman Sachs นะครับ Goldman Sachs ให้ target กับตัวบริษัท Tesla นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ price นะครับผม อันนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะฮะ ก็ให้เนี่ยการที่ Goldman Sachs ให้ target มาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตัว fund ต่างๆ หรือว่ากองทุนระดับโลกต่างๆนะครับกำลังเข้ามาซื้อหุ้นเทสลากันด้วยมากขึ้นนะฮะเลยทำให้ตัวราคาเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นไปเลยนะครับเขาก็เลยให้ target ไว้ที่ เจ็ดร้อย กว่านะฮะอันสุดท้ายครับ อันนี้ที่ผมเปิดกำลังเปิดให้ดูเนี่ยเป็นปัจจัยทางด้านลบนะครับที่ บริษัทไม่ใช่บริษัทครับคือเป็น investor นะครับระดับโลกนะครับอย่าง Michael Burry นะครับที่เขากำลัง short หุ้นเทสลาครับผมจาก หนังเลยฮะหนังชื่อดังเลยจากเรื่อง The Big Short นะครับอันนี้เพื่อนๆอาจหลายคนอาจจะเคยดูหรือไม่เคยดูนะครับลองไปตามย้อนดูกันได้นะครับเรื่องนี้สนุกมากแล้วก็ผมชอบมากนะครับซึ่ง Michael Burry นะครับตอนนั้นได้ short หุ้นทางด้านอสังหาไว้นะครับผมแล้วก็มีการ collapse เกิดขึ้นจริงด้วย ซึ่งตรงนี้ฮะทาง Michael Burry นะครับได้บอกกับ Elon Musk ไว้ว่าเอ้ยหุ้นของคุณเนี่ยราคามัน over value ไปแล้วนะครับน่า short มากแล้วผมก็ได้ short ไปแล้วด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นที่เขา short ไว้นะครับตอนช่วงสามเอ่อ December คือสามธันวานะฮะ ตอนนั้นราคาของหุ้นเทสลานะครับอยู่ที่ประมาณอันนี้เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อนสามธันวานะฮะก็ จะอยู่ช่วงนี้นะครับก็ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบ นะครับตอนช่วงนั้นนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นมาที่ หกร้อย ร้อยเก้าสิบห้า แล้วนะฮะไมเคิลเบอร์รี่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาจจะ short เพิ่มหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเฮ้ย cut loss ไปแล้ว อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเขาออกมาบอกนะครับ ตั้งแต่ตอนช่วงสามธันวาแล้วว่าเขาอะได้เปิดตัวว่าเขา short หุ้นเทสลาไป แล้วก็บอกให้ Elon Musk ขายด้วยเพราะว่าหุ้นของคุณนะเริ่มแพงขึ้นแล้วนะครับ และนี่นะครับผมเป็นปัจจัยที่ผมรวบรวมมาให้นะครับ มีทั้งนักลงทุนที่เขามองมุมบวกนะครับ แล้วก็มองมุมลบนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะครับ ผมฝากคอมเมนต์มาด้วยนะฮะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเทสลายังไปต่อได้นะครับ บางคนอาจจะมองว่ามัน over value ไปแล้วนะครับ แพงเกินไปแล้วนะฮะควรขายแล้วควร short แล้วนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ สุดท้ายนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับทางช่องลองลงทุนด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ หรือว่าเนื้อหาที่ทางเรารวบรวมมาให้นะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก๊อฟนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ